ท่านเริ่มทำความเพียร โดยตั้งใจว่า หากยังไม่ได้ยินเสียงกลองเพล จะไม่ยอมลุกจากที่ เมื่อตั้งใจดังนั้นแล้ว ก็ได้หลับตาลงและภาวนา สัมมาอะระหัง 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 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความปวดเมื่อยและอาการเหน็บชา ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง ธรรมนั่นแหละ รักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า ในวันนี้ขอนำเรื่องราวของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เป็นเรื่องราวในสมัยที่ท่านบรรลุธรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญไปรับฟังได้ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า ตอน หลวงพ่อสดบรรลุธรรม ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโล เดิมท่านมีนามว่าสด มีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลา พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อเงิน โยมมารดาชื่อสุดใจมีแก้วน้อย ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งห้า ตระกูลของท่านเป็นตระกูลคหบดี มีอาชีพค้าขายข้าวในอำเภอเมืองสองพี่น้อง และอำเภอใกล้เคียงอีกด้วย ในวัยเด็ก ท่านเป็นคนเฉลียวฉลาด ใจคอเด็ดเดี่ยวมั่นคง เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว มีความพยายามจนทำสำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จเป็นไม่ยอมเด็ดขาด ท่านช่วยบิดามารดาตั้งแต่ท่านยังเยาว์ จนอายุได้เก้าปี จึงได้มีโอกาสเล่าเรียนกับพระภิกษุผู้เป็นน้าชาย ณ วัดสองพี่น้อง เมื่อพระภิกษุน้าชายได้ลาสิกขาแล้ว ท่านจึงได้ศึกษาอยู่ที่วัดบางปา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ปรากฏว่าท่านสามารถเรียนและอ่านภาษาขอมได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จึงได้กลับไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพค้าขายต่อไป ในขณะที่ท่านอายุได้ สิบสี่ ปี โยมบิดาได้ถึงแก่กรรมลง ท่านจึงรับภาระหน้าที่ดูแลการค้าทั้งหมดแทน ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยวมั่นคง และไม่ย่อท้อต่อการทำงาน ประกอบกับมีเมตตาจิต โอบอ้อมอารี และมีความเฉลียวฉลาดในการปกครอง ทำให้กิจการของท่านรุ่งเรืองไปตามลำดับ มีอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ท่านขายข้าวแล้ว ขณะล่องเรือเปล่ากลับบ้านนั้น เกิดกระแสน้ำในแม่น้ำนครชัยศรีไหลเชี่ยวกราด สร้างความลำบากในการทอเรือยิ่งนัก ท่านจึงได้ตัดสินใจล่องเรือผ่านคลองเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าคลองบางอีแท่น เป็นคลองที่แคบและเปี่ยว มีโจรร้ายชุกชุม ตลอดทางที่ท่านผ่านมาคลองนี้ ท่านใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ท่านจึงสั่งให้ลูกน้องมาถือท้ายเรือแทนท่าน เพราะธรรมดาเมื่อโจรปล้นเรือ ย่อมทำร้ายผู้อยู่ท้ายเรือผู้เป็นเจ้าของก่อน แล้วตัวท่านได้ถือปืนยาวบรรจุกระสุนแปดนัด ยืนบริเวณหัวเรือ ต่อมาท่านเกิดความละอายใจ ในขณะนั้น ท่านเกิดเมตตาจิต เลยตำหนิตัวเองว่า เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย ทรัพย์ก็ทรัพย์ของเรา เราควรตายก่อนดีกว่า ส่วนลูกจ้างนั้น เมื่อมีภัยมาถึง เขาควรจะหนีรอดไปหาเลี้ยงครอบครัวและบุตรภรรยาได้อีกครั้ง จากเหตุครั้งนั้นทำให้ท่านเกิดความสังเวชขึ้นในใจว่า ตั้งแต่บรรพบุรุษเรื่อยมา ทุกคนต่างขวนขวายทำมาหากินด้วยความยากลำบาก แต่ก็ไม่มีผู้ใดหนีความตายได้ ครั้นแล้วท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานในขณะนั้นว่า ขอเราอย่าได้ตายเสียก่อนเลย ขอให้ได้บวชเสียก่อน เมื่อบวชแล้วจะไม่ลาสิกขา ขอบวชไปตลอดชีวิต ขณะนั้นท่านมีอายุได้สิบเก้าปี และคำอธิษฐานนั้นก็ยังฝังแน่นอยู่ในใจเสมอมา ท่านจึงทำงานอย่างขมักเขม้นมากยิ่งขึ้น เมื่อรวบรวมทรัพย์ได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งเพียงพอให้มารดาเอาไว้ใช้เลี้ยงชีพตลอดชีวิต ท่านจึงตัดสินใจบวชในอายุ ยี่สิบสอง ปี และได้อุปสมบท ณ วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี และมีฉายาว่า จันทสโล ท่านจำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้องได้เพียงพรรษาเดียว จึงตัดสินใจเดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเชตุพน ซึ่งเป็นวัดแรกที่ท่านได้เจริญสมถะและวิปัสสนา หลวงพ่อไม่เคยย่อท้อต่อการเรียน ท่านแสวงหาความรู้จากพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น โดยข้ามฟากไปเรียนวัดอรุณวราราม หรือมิฉะนั้นก็เดินทางไปเรียนวัดมหาธาตุ หากมีเวลามากพอก็ยังไปวัดสุทัศน์ และเลยไปต่อยังวัดสามปื้ม เพื่อให้ได้ความรู้อย่างกว้างขวาง ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเชตุพนอยู่นานพอสมควร ท่านก็ได้ย้ายจำพรรษาอยู่ที่วัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในพรรษาที่สิบสอง ท่านได้จำพรรษาอยู่วัดโบสถ์บน อำเภอคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ขณะที่ท่านได้จำพรรษากึ่งพรรษา ท่านได้หวนระลึกถึงความตั้งใจจริง ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี โดยปฏิญาณว่าจะบวชจนตายนั้น บัดนี้ก็ได้บวชมาย่าง สิบสอง พรรษาแล้ว ของจริงแท้ที่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วเห็นแล้วนั้น ตนยังไม่ได้บรรลุ ยังไม่รู้ไม่เห็น จึงสมควรที่จะเจริญกรรมฐานอย่างจริงจังเสียที เมื่อตกลงใจเช่นนั้นแล้ว ก็มีความคิดอยากจะกระทำความเพียรอย่างอุกฤษ ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้ว ท่านจึงรีบทำกิจต่างๆให้เรียบร้อย เพื่อจะได้ไม่มีเรื่องกังวลใจ เสร็จแล้ว ท่านจึงเจริญกรรมฐานในพระอุโบสถ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณแปดโมงเศษๆ ท่านเริ่มทำความเพียร โดยตั้งใจว่า หากยังไม่ได้ยินเสียงกองเพล จะไม่ยอมลุกจากที่ เมื่อตั้งใจดังนั้นแล้ว ก็ได้หลับตาลงและภาวนา สัมมาอะระหัง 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 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความปวดเมื่อย และอาการเหน็บชา ทวีความรุนแรงมากขึ้น ความกระสับกระส่ายก็เริ่มตามมา แต่ท่านก็ต้องทนนั่งต่อไป เพราะได้ตั้งสัจจะไปแล้ว ในที่สุด ใจของท่านก็ค่อยๆสงบลงทีละน้อยทีละน้อย และรวมหยุดเป็นจุดเดียว ทำให้เห็นดวงใสขนาดเท่าฟองไข่แดงของไข่ไก่ ติดอยู่ที่กลางกาย ใจของท่านชุ่มชื่นเบิกบานอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เย็นวันนั้น หลังจากทำภารกิจต่างๆเรียบร้อยแล้ว ท่านได้กลับมายังพระอุโบสถอีกครั้ง และได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า หากไม่สามารถบรรลุธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ก็จะยอมสละชีวิต ไม่ลุกออกจากที่นี้เป็นเด็ดขาด ดวงกลมใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งที่กลางกาย ยังคงความใสและสว่างขึ้น และขยายใหญ่ขึ้น เท่ากับดวงอาทิตย์ ขณะที่ยังคงนิ่งอยู่นั้น ปรากฏเสียงอยู่กลางดวงธรรมว่า มัชฌิมาปฏิปทา ขณะนั้นมีจุดเล็กๆสว่างวาบขึ้นจากดวงนั้น แล้วค่อยๆขยายขึ้นขนาดเท่ากับดวงเดิม แล้วดวงเดิมก็หายไป ท่านได้เปล่งอุทานว่า เออ มันยากอย่างนี้นี่เอง ถึงไม่ได้บรรลุกัน ความเห็น ความจำ ความคิด ความรู้ ต้องรวมเป็นจุดเดียว เมื่อหยุดแล้วจึงดับ เมื่อดับแล้วจึงเกิด ถ้าไม่ดับก็ไม่เกิด นี่เป็นของจริง ของจริงต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วน เป็นไม่เห็นเด็ดขาด ดวงธรรมนั้น ค่อยๆขยายขึ้น และโตเท่ากับดวงเดิม เมื่อดวงเก่าหายไป ท่านมองเรื่อยๆ ก็เห็นดวงใหม่ลอยขึ้นแทนทันที อุปมาเหมือนกับน้ำพุที่ขึ้นมาแทนที่กันนั่นแหละ แต่ใสยิ่งกว่าเดิม ในที่สุด ทำให้ท่านเห็นกายต่างๆ ผุดซ้อนกันจนถึงธรรมกาย ปรากฏเป็นพระปฏิมากร เกศดอกบัวตูม ใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่า ต่อมาวัดปากน้ำภาษีเจริญ ขณะนั้นไม่มีเจ้าอาวาสปกครองวัด สมเด็จพระวรรณรัตน์ ขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ ได้มอบตำแหน่งเจ้าอาวาสให้กับท่าน เพื่อให้ท่านไม่ต้องจำพรรษาตามที่ต่างๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จำใจต้องรับ เพราะไม่อยากขัดใจ ในเรื่องการปกครองวัดนั้น เป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะพระภิกษุและชาวบ้านในแถบนั้น ไม่ยอมรับนับถือ แถมยังต่อต้านท่าน พวกที่ยอมรับนับถือ มีส่วนน้อย ส่วนพวกที่ไม่ยอมรับ พยายามใส่ร้ายป้ายสี บางครั้งก็เมาอาละวาด บ้างก็ซุ่มดักทำร้าย หรือแม้กระทั่ง ครั้งหนึ่ง ท่านได้ถูกลอบยิงจนจีวรทะลุเป็นสองรู และผู้อุปถากได้รับบาดเจ็บ แต่ท่านก็ไม่เป็นอะไร หลวงพ่อท่านถือคติว่า พระต้องไม่สู้ ต้องไม่หนี แต่ทำความดีเรื่อยๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อต้องอดทนต่อปัญหารอบด้าน แต่กระนั้นท่านก็เร่งพัฒนาวัดในทุกๆด้าน โดยเร่งกวดขันพระภิกษุสามเณรให้ศึกษาปฏิบัติและปริยัติ และมีการเปิดอบรมปฏิบัติธรรมต่อประชาชนทั่วไป ทำให้คนที่มาปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีจำนวนมากขึ้น จนกระทั่งวาระสุดท้ายของหลวงพ่อได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ในวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง สิริอายุของท่านได้ เจ็ดสิบห้าปี ห้าสิบสามพรรษา จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูคลิปนี้แล้วชอบใจ อย่าเก็บเรื่องราวดีๆไว้ฟังเพียงคนเดียวนะครับ ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก เพื่อเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ